ก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับนะ ก็วันนี้ก็อยู่กันในเกม Plane crazy นะครับนะอ่าวันนี้นี่ คือเดี๋ยวจะมาสอนสร้างปืนใหญ่นะ ปืนของเรือรบนะ ก็จะมีเรือประจันบานกับเรือในยุคปัจจุบัน ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น คลาสพวกฟริเกตนะจำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเรือในปัจจุบันผมก็ไม่ค่อยได้ตามนะ เอาจริงๆไอ้แบบเนี้ยมันสร้างง่ายมากเลย ก็แค่มีไอ้นี่แล้วก็อันนี้แล้วก็ติดนั่นแหละ ที่เหลือคือคุณจะไป mix ยังไงก็ได้นะ ตรงพวกกรอบที่ครอบอะไรประมาณนี้ อ่ะ ก็เดี๋ยวมีท้ายคลิปจะมีการสอนสร้างรถด้วยนะ อ่ะ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันก่อนเลย ก็อันแรกก็จะเป็นของเจ้าอันนี้นะ เป็นปืนแบบของเรือในยุคปัจจุบันเนาะนะ ก็เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องสร้างฐานก่อน อันนี้แล้วแต่ขนาดเรือนะว่าจะสร้างยังไง แล้วก็บล็อกตรงกลาง ชิบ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 โอเค เอ่อ ถ้าเกิดใครสร้างแบบเป็นฐานเฉยๆอยู่กับภาคพื้นก็อย่าลืมใส่ balance block กันด้วยนะครับนะ ถ้าจะให้ดีเอาแน่นๆไปเลยอย่างเนี่ยสักสิบนะ อ่ะประมาณนี้ อ๋อลืมบอกอันนี้คือใช้เป็นมอเตอร์อันที่สองนะ แล้วก็เออไอตรงด้านล่างให้ปรับเป็นร้อยแปดสิบอ่ะ ตรงนี้ร้อยแปดสิบโอเค ที่เหลือไม่ต้องปรับนะ แล้วอันต่อไปก็คือเราจะใช้เป็นนี่ไปที่เออ weight สอง แล้วมาตรงเอ่อ triangle weight box อันนี้หนึ่งคูณสองนะ ตั้งขึ้น ตั้งอย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ มุมตรงนี้ชึบใส่ ชึบ อ่ะ แล้วก็ลบบล็อกลบบล็อกตรงกลางออกนะ อย่างนี้ แล้วก็ใส่เป็น half block นะ นี่ เอ่อ หมุนให้มันเป็นคว่ำอย่างนี้นะ ตรงกลาง อ่ะ ส่วนด้านข้างก็เป็นอย่างนี้ ชึบ ชึบ อ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วตรงกลางก็จะใส่เป็นมอเตอร์สองนะครับนะ หมุนอย่างนี้ ชึบ ตั้งเป็นร้อยแปดสิบเหมือนเดิมนะครับนะ อ่ะ แล้วด้านในจะใช้เป็นตรงหมวดหมู่ พี วี พี Weapon นะ แล้วก็ไปที่กันนะ อย่างนี้ อ่ะ หมุนด้วย แล้วก็มาใส่ได้เลย ชึบ ต่อไปก็ทำเป็นกระบอกปืนก็จะเป็นใช้เป็นเอ่อ cylinder นะ cylinder เฉยๆเลยตรงนี้ หนึ่ง สอง อ่ะ ประมาณนี้นะ ส่วนอันบนสุดจะใช้เป็นในหมวดหมู่ weight นะ เป็น triangle weight อย่างนี้ อ่ะ ชึบ ชึบ อุ้ย ผิดด้าน ชึบ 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 อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะใช้เป็นเจ้าอันนี้นะครับนะ weight ปกติเลย ชึบ ชึบอ่าอันบนสุดก็จะใส่เป็นเอ่อ half block นะหมุนอย่างนี้นะแล้วก็ใส่ไปเลยชึบอ่ะประมาณนี้ มาลองยิงกันดู นี่หมุนได้นะนี่ยิงได้ปกติหันขึ้นได้ลงขึ้น อ่ะโอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวของปืนใหญ่นะทำเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็โละแล้วนะเตรียมพื้นที่อันนี้ใช้แบบแบบเดียวกันกับเอ่อใช้สร้างอันแรกนะ โอเคมา โอเคมาก็อาจจะมีตัดบ้างเป็นบางช่วงเพราะว่าผมก็จำแบบของไอ้ปืนเรือประจันบานไม่ได้นะอ่ะโอเคอันดับแรกให้เราใช้เป็น half block นะ มาอย่างนี้อ่ะ อย่างนี้ประมาณนี้แล้วตรงฝั่งขวาสุดก็จะใช้เป็นบล็อกปกตินะอย่างนี้ชึบอ่ะอีกฝั่งหนึ่งด้วย หนึ่ง สองแล้วก็บล็อกปกตินะครับอ่าประมาณนี้พอเราวางไอ้ตรงแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาด้านหลังเว้ยเราก็วางบล็อกเป็นเอ่อ half block เพิ่มนะหมุนให้มันเป็นด้านเดียวกันกับที่เราวางครั้งแรกอ่ะอย่างนี้ แล้วอันดับต่อไปก็ไปที่ พี วี พี Weapon แล้วก็ไปที่ Rocket นะครับนะ อ่ะแล้วก็หมุนให้ถูกทางนะหมุนขึ้นอย่างนี้นะ อ่ะหันไปด้านหน้าวาง อ่ะพอวางอย่างนี้แล้วอันต่อไปก็คือจะใช้เป็นมอเตอร์สองนะครับนะ หมุนกันแป๊บนึงหมุน อ่ะ หมุนให้ถูกทางนะประมาณนี้อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งด้วย เอ่อประมาณนี้ อ่ะเอออันนี้ต้องตั้งเพิ่มนิดนึงนะคือเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบกับอันนี้เป็น หนึ่งพัน ไปเลยนะ speed เอาสักห้านะ โอเค ฝั่งนี้ด้วยนะที่เหลือก็ไม่ต้องเซตนะ อ่ะประมาณนี้แล้วต่อไปก็คือตรงนี้ก็จะใส่เป็นเจ้า half weight นะอันนี้หมุนให้มันอยู่ด้านหลังนะแล้วก็วางไปเลย ประมาณนี้ อ่า แล้วต่อไปก็เราจะวางเป็นเจ้าเอออยู่ไหน cylinder นะหนึ่งคูณหนึ่งประมาณหกบล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค อ่าตรงนี้ก็ใช้เป็นบล็อกปกติได้เลยนะวางอย่างนี้ไปเลย ชึบอ่ะโอเค ลองดูกัน อ่าก็ได้แล้วนะแต่อันนี้ก็จะคล่องกว่าหน่อยนะเพราะว่ามันอันนี้มันมีติดอันนั้นมันหนักด้วยเนาะโอเคต่อไปเรามาทำที่คุมกันนะครับนะหรืออันที่จริงคือคุณจะไปต่อยังไงก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เลยแต่ถ้าเกิดใครจะสร้างตามผมก็ดูคลิปให้จบแล้วกันนะโอเคหลังจากที่เราวางอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็คือตอบมาเพิ่มอีกสองบล็อกหนึ่ง สองอ่ะ แล้วก็วางอันนี้ปิดมาเลย หนึ่ง สองอ่ะประมาณนี้ ต่อขึ้นนะ แล้วด้านหลัง ด้านหลังอันนี้เอาอันนี้ต่อมาปิดทับได้เลยนะครับนะมาเมื่อเราปิดด้านล่างเสร็จแล้วนะต่อไปก็ด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับต่อไปก็ใช้เป็น half block วางเพิ่มอย่างนี้นะ ชึบ อีกฝั่งหนึ่งด้วย ชึบ ชึบประมาณนี้นะ ชึบชึบ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็ทุกคนแป๊บหนึ่งอ่ะ อันแรกคือมันเป็นบล็อกแบบบล็อกอันนี้เฉยๆนะ อันนี้เป็นบล็อกอย่างนี้อ่ะ แล้วเราต้องเพิ่มไปอีกหนึ่งบล็อก cylinder นะ cylinder เพิ่มไปอีกหนึ่งบล็อกด้านหน้าให้มันครบหกบล็อก คือ cylinder หกบล็อก แล้วก็อันแรกก็จะเป็นบล็อกแบบสี่เหลี่ยมปกติเลยนะครับนะ อ่า โอเค แล้วอ่าหลังจากที่เราวางสี่เหลี่ยมใช่ไหม ก็คือต่อไปก็จะเป็นด้านล่างก็คือจะใช้เป็น wedge block นะครับหนึ่งคูณหนึ่งอ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะทุกคน โอเค แล้วต่อจากนี้ก็คือจะใช้เป็น half block เพิ่มนะ ก็คือจะวาง half block ใส่ตรงนี้เพิ่ม อ่ะ ชึบชึบประมาณนี้ ชึบชึบอ่ะ พอวางอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้เป็นเจ้า wedge นะ อ่ะ อย่างนี้ หันหน้าไปทางนี้นะครับนะ วางอย่างนี้เลย ชึบชึบประมาณนี้นะทุกคน โอเค แล้วหลังจากที่เราวางบล็อก wedge เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นบล็อกปกติวางเพิ่มไปตรงนี้นะครับนะ อ่ะ ประมาณนี้ เราก็จะใช้เป็น half block นะ วางปิดด้านล่าง อย่างนี้ ชึบ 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 อ่ะ ต่อมาก็คือด้านบนนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวด้านหลังก็คือปิดไปเลยนะ ตรงนี้ปิดไปเลย โอเค ด้านบนนะ คือตรงนี้วางบล็อกปิดไปได้เลยนะทุกคน วางอันนี้วางบล็อกปิดปิดไปเลย ชึบ อ่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมว่าอันนี้มันเป็นบล็อก เอออันนั้นนะเขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้อะไอเนี่ยเนี่ย เออ triangle wedge block นะ ตรงนี้เป็น triangle wedge block ผมคิดว่าแบบนี้มันน่าจะดูเข้ากว่า เออ แล้วต่อไปก็ใช้เป็น triangle wedge นะ อย่างนี้ ชึบ อ่า ประมาณนี้ เออ ดูดีกว่าเยอะเลย ชึบ ประมาณนี้นะ แล้วตรงกลาง ไอ้ตรงที่เป็นบล็อกต่อมาอย่างนี้ก็จะใช้เป็น wedge ปกติ อ่า อย่างนี้ โอเค แล้วก็จะใช้เป็นเจ้า จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดคุณอยากให้มันมีระยะยิงที่กว้างๆอ่ะ ผมแนะนำให้ติดเป็น disconnector ด้านบนนะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวใช้ half block วางไว้ก่อน อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะติดกันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใช้เป็น disconnector แทน ถ้าใครไม่อยากใช้ disconnector สามารถจะใช้เป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ อีล็อกอะแป๊บหนึ่งนะ motor lock ใช่ใช่ใช้เป็น motor lock ติดด้านหลังแทนก็ได้นะ ส่วนคลิปวิธีทำ motor lock เดี๋ยวเออไปดูฝรั่งก็ได้ หรือไม่ก็คนไทยมีคนไทยสอนสร้างอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า <laughs> redesign กลางคลิปนี้มันจะ work ไหมอ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเพิ่มความสวยงาม เดี๋ยวเราติดตรงนี้เพิ่มดีกว่า ประมาณนี้นะ ไหนมาลองดูกัน ขึ้นไหม น่าจะขึ้นนะ โอเค ขึ้นทุกคน โอเค แต่แบบขึ้นยากนิดนึงก็ลองไปปรับมอตรงมอเตอร์กันเอานะ โอ้โห แต่ฝั่งซ้ายนี่คือแบบเละมาก ก็ประมาณนี้นะ ใครไม่ทันก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะ พิมพ์มาถามได้เลย หรือไม่ก็ scroll คลิปไปดูนะ อ่า โอเค สำหรับการสร้างปืนใหญ่ก็คงจบกันเพียงเท่านี้นะ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะ โอเค เออ ที่พูดอย่างนี้คือผมอัดรถแยกกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะมาต่อตอนค่ำๆเย็นๆนะ ในการอัดรถ โอเค
อ่า โอเค อันนี้ก็ จะมาสอนสร้างรถนะ ก็คือถอดแบบมาจาก Formula วันนั่นเองนะ คือมีคนมาขอ คือมีคนคอมเมนต์ขอมานะว่าให้สร้างรถนะ ให้สอนสร้างรถง่ายๆ จริงๆตอนแรกผมก็สร้างมาแต่สร้างไปสร้างมามันกลายเป็นแบบนี้เฉยเลย นะ ถ้าเกิดอยากให้มาสอนสร้างแบบนี้เดี๋ยวผมจะเซฟแบบไว้แล้วก็เดี๋ยวมาทำให้อีกทีนะ ถ้าเกิดอยากให้สอนสร้าง แต่ถ้าเกิดไม่สอนก็ไม่เป็นไรก็ อ่ะ ก็คือจะแค่คันนี้แล้วกันเนาะ โอเค อันดับแรกก็คือให้เราต่อบล็อกยาวมาหกบล็อกนะ อ๋อผมลืมบอก อันนี้คือผมอัดตอนกลางคืนนะ ตอนนี้ตีสามสิบเก้านาทีนะฮะ ก็เสียงอาจจะเบานิดนึงนะ แล้วก็อาจจะมีอาการง่วงๆด้วยนะ อ่า โอเค อันดับแรกนะ ให้เราวางขึ้นมาหกบล็อกนะอย่างนี้ นี่หกบล็อก อ่ะ พอเราวางได้หกบล็อกแล้วเดี๋ยวเราจะมาวางตรงล้อก่อนเลยนะ เราจะใช้เป็นมอเตอร์ อ่ะ มอเตอร์ปกติ หมุนให้ถูกด้านนะครับนะ แล้วก็ด้านท้ายก็ตรงนี้นะ อ่ะ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวมาเซตปุ่มกันเลย ขอ copy ปุ่มนะเพื่อความง่าย อันนี้ปุ่มทางด้านซ้ายก็จะเป็น เอส ดับเบิลยู สามสิบ นะ ประมาณนี้ ด้านขวาเป็น ดับเบิลยู เอส อ่ะ ดับเบิลยู เอส ด้านหน้า เอส ดับเบิลยู ห้าสิบ อ่ะ อีกข้างหนึ่ง โอเค แล้วต่อไปเราก็จะใช้เป็นเจ้าเวท หนึ่งคูณสอง นะครับ อย่างนี้ แล้วก็จะใช้เป็นเจ้า นี่นี่นี่ propeller blade อ่ะ ติดเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ เราก็จะใช้เป็นอยู่ไหน cylinder block นะครับนะ ใช้เป็นอันนี้ cylinder สอง แล้วก็สองคูณสอง อ่ะ วางเข้าไปเลย ต่อไปก็ใช้เป็น half cylinder สอง แล้วก็สองคูณสอง นะครับ อย่างนี้ อ่ะ ติดด้านหลัง ชึบ แล้วอันดับต่อไปเราจะใช้เป็นเจ้า hover thruster นะ เป็นไฟนะ ติดตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้ออกให้หมด อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็อาใส่สีไปเลยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะ มา แล้วอย่างต่อไปก็ให้เราลบบล็อกตรงนี้ออกนะ ก็คือนับตรงนี้ หนึ่ง สอง ตรงนี้ แล้วก็ลบอันนี้ออก แล้วอันนี้ด้วยนะครับนะ เอามาวางตรงนี้ หมุนให้ถูกด้าน อ่ะ อย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็ใช้เป็นเจ้า ตรงนี้ใส่เป็น เอ่อ propeller นะ เป็น small อย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น on off only แล้วก็ reverse thrust นะครับ โอเค อันดับต่อมาตรงนี้ก็ใช้เป็นวางเป็นอย่างนี้ตามเลยนะ อ่ะ วางให้มันได้ประมาณนี้ กด on off only ก่อน ตรง propeller ฝั่งซ้ายให้กดให้เปลี่ยนเป็นตัว D นะตรงนี้ อ่ะ ฝั่งขวาเป็นตัว A กด on off only นะ ต่อไปไปที่ weight แล้วก็เอา half weight มาใส่นะครับนะ อย่างนี้ อันนี้ด้วย หมุน ชึบ ประมาณนี้นะ ส่วนอันด้านหลังถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นอันนี้ อันนี้ เป็นเวทปกตินะ แล้วก็ใช้เป็นบล็อกปิดตรงนี้เลย โอเค แล้วต่อไปตรงนี้เราจะใช้เป็น เอ่อ บล็อกหนึ่งบล็อก แล้วก็วางเป็น half weight นะ ตรงนี้ อ่ะ อย่างนี้ แล้วอันบนสุดจะใช้เป็น half weight down อันนี้ หมุนอย่างนี้นะ ให้มาด้านประมาณนี้ อ่ะ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาวางด้านหลังต่อเลยนะ นี่ half block weight เออ ใช้เป็น half block weight หมุนอย่างนี้ ชึบ ชึบ อย่างนี้นะ อ่ะ อีกอันหนึ่งด้วย หมุน ประมาณนี้ แล้วก็ใช้เป็น control surface นะครับนะ ใช้เป็นหนึ่งคูณสอง อ่ะ เดี๋ยวใช้เป็นหนึ่งคูณหนึ่งตรงนี้ก่อน ชึบ แล้วก็หนึ่งคูณสองด้านข้าง นี่ โอเค แล้วก็มาเซตปุ่มกันนะ โดยอันนี้ตั้งเป็น W ส่วน low เป็น Q นะ เอาจริงใช้เป็นชิปก็ได้แบบเผื่อบูทอะไรอย่างนี้ อ่ะ ประมาณนี้ อันดับต่อมานะ ก็จะใช้เป็นในหมวดหมู่ของ half block ก็ไปตรง เอ่อ half block weight เหมือนเดิมนะ อ่ะ หมุนอย่างนี้ ติดตรงนี้ อย่างนี้ แล้วก็ไปที่ half block weight down แล้วก็ไปที่หนึ่งคูณสองนะครับ block weight down หนึ่งคูณสอง อย่างนี้ อ่ะ อ่ะ อันสุดท้ายนะ ก็ใช้เป็นเจ้า disconnector ตรงนี้ อ่ะ อ่ะ แล้วก็ด้านข้าง อย่างนี้หนึ่ง แล้วก็อันนี้ อ่ะเพื่อความสวยงามก็ติดไปเลยนะอย่างนี้โอเคเนี่ยมันต้องได้ประมาณนี้เว้ยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะ อ่าอันนี้บูทนี่แบบบูทแบบมันก็อันนั้นนะจะเสียแบบแรงเขาเรียกอะไรนะ downforce ประมาณนั้นอ่ะ ประมาณนี้นะทุกคนส่วนใครที่สงสัยหรืออะไรก็อันนี้ สามารถไปดูคลิปเก่าได้มันจะมีคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกัน เดี๋ยวขึ้นเป็นตัว i แล้วกันเนาะบนขวาตัว i ก็จะมีอยู่สองแบบก็จะเป็นส่วนของรถบรรทุกกับ รถเอ่อที่ยอดวิวหนึ่งหมื่นกว่านั่นแหละอ่ะสองอันนั้นก็ใช้สร้างได้เหมือนกัน โดยรถบรรทุกจะสร้างยากขึ้นมาหน่อยนะเราเอาไปดัดแปลงกันได้โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะถ้าเกิดเสียงเบาก็ขออภัยกันด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย